ตอนนี้เราอยู่กันที่ไม้เมืองการ์เด้น เลี่ยงเมืองหนองมนนะคะ นี่ อันนี้ให้ดูการจัดสวนของเขา สวนของเขานะ นี่ สวยอ่ะ เดี๋ยวเราว่าเราจะสอย นี่ ใคร สวยชอบ นี่ นี่ริมถนนนะ พอเราขับรถมาเราก็เลยจะ อุ๊ย ต้องจอด อันนี้ก็ราคาปกตินะคะ ราคาปกติของ <laughs> ของแถบ แถบบ้านเราชลบุรีเนาะ ร้อยห้าสิบบาทจ้า ดีสวยมาก ร้านเขายาวไปถึงนู่นเลยนะ แต่เราจะเดินไม่ไหวเนาะ อ่า เดี๋ยวรอบหนึ่งก่อน นี่เราชอบสีม่วงมากเลย อันนี้กระถางเดียวนะเนี่ย แต่ใหญ่มาก นี่ เอาริมถนนก่อนนะ เพื่อนๆ โอ้ย เดซี่มาร์กาเร็ต เข็มอินเดีย สวยๆ เข็มอินเดียนะคะ อ่ะ อันนี้จำไม่ได้แล้ว ใช่เมเปิล เมเปิลหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ชบาเมเปิลนะ โอ้ยมีดอกด้วย โอ้ยเขายาวถึงนู่นเลยอ่ะ คือ จัดร้านสวยคือดีอ่ะ ราคาไม่ได้เวอร์นะ เพราะว่าแถวบ้านอ่ะ ร้อยแปดสิบนะ พิทูเนีย นี่นี่นี่ แล้วเขาจัดอย่างนี้เลย โอ้โห โอ้โห นี่เลยค่ะ อันนี้นี่นี่ชบาเมเปิล แต่อันนี้เขาต้นใหญ่เห็นไหม โอ้ยบ้านเราเดี๋ยวก็ใหญ่แบบนี้แหละ เริ่มใหญ่แล้ว นี่ค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นแถวเป็นแนว หยุดถ่ายไม่ได้แล้วฉัน สวยค่ะ มีหลายมุมให้ถ่ายรูปค่ะ คือ <laughs> นี่คือไม่ใช่ร้านขายต้นไม้ธรรมดานะคะ เป็นคาเฟ่ต้นไม้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูเขาจัด เดี๋ยวดิฉันจะสอยพิทูเนีย
ตอนนี้ไม้ล่ม ล่มแล้วก็ลำไร
เนี่ย ไอ้ใบ ไอ้ใบสีแดงๆ อันนี้คือ คือต้นอะไรคะ นี่นี่นี่ เนี่ย
อันนี้หงคู่
อะไรนะคะ
หงคู่
อ๋อ หงฟู่ เป็นไม้ประดับ ชอบแดด
อยู่แดดแดด
อ๋อใช่ เคย เคยเห็นแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ ชอบใบสีแดงๆ พวกไม้แขวนก็คือราคาจะเท่ากัน ไออะไรนะ แพงพวยอะไรก็เท่ากันใช่ไหม โอ้เนี้ย คนดู ดิฉันไม่ค่อยชอบไม้ใบ แต่ดิฉันก็จะหลงรักไม้ใบ พอเวลามาเจออย่างเงี้ย เขาจัดสวย นี่ <laughs> เก๋คุณ <laughs> เก๋มาก ให้ดูข้างใน <laughs> คือร้านเขาว่าอะไรอย่างนะ เออ อ่านน่ะ คุณดูสิ อ่ะ เอ้า นี่กุหลาบ เอ้ย กุหลาบสวยดี กุหลาบหนูนะ กุหลาบหนูนะคะ อันเนี้ย คือใบจะ เอ ดอกคือจะแบบ กลีบแบบเนี้ย กุหลาบหนู ราคาไม่น่าจะหนู นี่อะไร Morning Glory โอ้โห ถ้าคุณซื้อไปจัดบ้าน เดี๋ยวเงินหมื่นมาเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไร คุณมาร้านนี้นะ แล้วคุณก็ซื้อต้นไม้ เอาไปจัดหน้าบ้านคุณ เอาไปจัดบนคอนโดคุณได้สวยๆเลยนะ อืม โอ้ ข้างหลังนี่ก็คือของร้านเดียวกัน โอ้โห เดี๋ยวค่อยพาชมนะ ข้างหลังอะ ข้างหลังก็มีนะ นู่นหรือสีสวยๆงั้นเลยนะ นี่ ผู้ชมดูการจัดของเขา อ๋อ มีหน้าแล้วเขาเลี้ยวเข้าตรงนี้ก็ได้ นู่นค่ะ มาให้ดูมาลัย อีนี้คือ ไอ้ดอกเหลืองๆ อันนี้คือเหลืองชัชวาลใช่ไหม ไม่ใช่มาลัยทอง ตอนแรกนึกว่ามาลัยทองก่อน นี่เหลืองชัชวาลเขา คุณเอามาจัดแบบนี้ก็ได้นะ คุณเพื่อนค่ะ คุณเพื่อนหรือไทยค่ะ ขี้เกียจว่ามัน มันลามไป คุณเพื่อนหรือไทยเอาใส่ ใส่กระถางใหญ่ ที่บ้านเพื่อนมีกระถางใหญ่แบบนี้นะคะ มาขอกันได้ เอาไปใส่กระถางนะคะ มันจะได้ไม่ <laughs> แล้วทำ ทำค้างให้มันสูงสูง กุหลาบ กุหลาบต้นเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
อันนี้พันแค่
ใช่ค่ะ อ๋อ แต่แล้วมีพันเดียวใช่ไหม นี่คือ เหมือน
กุหลาบพันปี
เหมือนดอกกุหลาบ กุหลาบพันปี ดอกมันเหมือนดอกกุหลาบ อืม กุหลาบพันปีก็มี หายไปนานแล้วนะ กุหลาบพันปีเนี่ย นี่เหลืองชัชวาลแบบนี้ นี่ จะไม่รก แล้วดอกจะเยอะ ชอบแดด เรนโบว์ ฤาษีก็สวยอ่ะ ฤาษีผสมพอใส่เป็นกระถางใหญ่ๆอ่ะ เลี้ยงสักพักให้มันใหญ่เนาะ สวยนะ เออ อันนี้ มาลัยทอง มาลัยทอง มันจะดอกจะห้อยอย่างนี้ แต่อันนั้นดอกจะใหญ่ๆ เหลืองชัชวาลดอกจะใหญ่ๆ นี่ นี่ ฤาษีผสม ฤาษีผสมแบบกระถาง ต้นใหญ่ก็ใหญ่ นี่ สวย ถ้าคุณมีดินก็ลงดิน แต่ต้องรอสักพักนึงมันถึงจะใหญ่สวยขนาดนี้นะ ฤาษีผสมนี่กระถางเท่าไหร่จ๊ะ
หรือสีไซส์เล็กร้อยหนึ่งสิบเอ็ดนิ้วร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ อันนี้ด้านในคุณผู้ชม รถดิฉันอยู่ด้านนู้น มีฟุ้งฟิ้งอยู่ต้นหนึ่งนี่ นี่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  หลิว อ่า นี่ก็มี นี่ก็มีค่ะ อุ๊ เขาหลายอย่าง อ่า ให้ดูตัวนี้ โรสแมรี่ นี่ โรสแมรี่อีกพันหนึ่ง นะคะ โรสแมรี่ มีความหอม อ๋อ อันนี้พิทูเนีย พิทูเนียที่โดนแดดน้อยหน่อย แต่เขาตัดไว้เห็นไหมเนี่ย ต้นใหญ่นานแล้ว สวย ขี้เกียจออกแดดวันนี้ออกแดดเยอะ อ่ะค่ะ เราก็มาถึงขวัญใจอีกตัวหนึ่งของดิฉัน นี่ แล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรอะ หัวใจเศรษฐี แต่นี่เขาบอกว่ามันเป็น บุษบาค่ะ นี่ สวย นี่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  สีเหลือง รับชมแล้วเดี๋ยวก็ จะสอยต้นไม้แล้ว โอ้ เก้านาทีกว่าแล้วค่ะ เกือบสิบแล้ว พอแค่นี้ก่อนเนาะ